ใบกะเพราจะอร่อยเพราะว่าสดร้อน
มันไหล
ยังไม่หมดหม้อเลย
แซ่บมาก <laughs> ต้มเค็มปลาทูธรรมดาใส่ใบกะเพราทำง่ายๆมันง่ายเกินอ่ะเด็กก็ทำได้อ่ะ ปลาทูที่ได้ขนาดแล้วก็ได้มาก็ฟักไส้ล้างเกลือล้างสารส้มเขาว่ามันจะไม่ขาวล้างเมือกออกอะเมือกปลาแล้วก็เอามาต้ม ใส่ปลาทูใส่ตะไคร้นิดหน่อยถ้าใส่ปลาทูก่อนอ่ะก็จะมีเคล็ดอย่างหนึ่งหนังปลาทูเขาจะไม่ถกเลยอ่ะหนังเขาจะอยู่เต็มตัวเลยแต่บางคนก็ใส่ทีหลังให้น้ำเดือดแต่ว่าใส่ก่อนได้เลยเขาจะไม่ขาวเพราะว่าเราจะไม่ไปยุ่งเขาเลยไม่ขนไม่อะไรอ่ะอย่างปลาทูให้สวย ใส่น้ำใส่เกลือ หอมแดงนิดหน่อยอ่ะไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่ากันขาวหน่อยนึง ช้อนฟองเพราะว่าลองถ้าเราไม่ช้อนฟองอะน้ำเขาจะขุ่นน้ำเขาจะรวมกันหมดเลยอะฟองอันนั้นอะจะไปตีรวมกันหมดเลยน้ำจะขุ่นลองถ้าเราช้อนฟองอะน้ำจะใสอยู่แบบนั้นน้ำก็ไม่น่ากินอะถ้าใส่ใส่เขาจะน่ากินนอกจากจะอร่อยแล้วต้องสวยด้วยน้ำปลาทูอะต้องทำให้น้ำสวยอะถึงจะน่ากินถ้าต้มน้อยๆก็สิบนาทีก็น่าจะใช้ได้ พอสุกก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็บีบมะนาว ใบกะเพราโรยเสิร์ฟได้เลยเปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บมาก ใส่ตอนที่ว่าเราเอาขึ้นมาแล้วอะเพราะว่าใส่ในนั้นแล้วก็จะดำใบกะเพราอะเรามาโรยข้างนอกเราคนโบราณนะไงเขาใส่ให้มันเผ็ดร้อนอะเอาตามข้างรั้วเพื่อนบ้านอะกะเพราบ้านๆไงกะเพราตลาดเราก็ไม่เอาเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราเอากะเพราบ้านๆของเราถึงจะไม่สวยก็หอมฉุนถ้ากินร้อนๆเอาทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยอะสมุนไพรบ้านๆเนี่ยปวดท้องก็ช่วยได้นะขับลมทำอะไรเนี่ยแบบเนี้ยกะเพรามะนาว พริกขับลมได้ ก็ทำกินพ่อแม่ก็ทำแบบนี้จริงๆก็ทำให้กินมาตั้งแต่เด็กๆจำความได้แหละ ใครที่ไม่เคยก็ทดลองทำได้ทำง่ายๆแบบเมนูที่ง่ายที่สุดอะ เด็กก็ทำได้